ตัวอย่างหนัง The Lord of the Ring
The War of the Rohirrim ครับ
ไปชมกันครับ
นี่ ปีเตอร์แจ็คสัน
ปีเตอร์แจ็คสัน
นี่
เตอร์แจ็คสัน
เรื่องเดียวอยู่ได้ตลอดชีวิต
เขาเขารักเขารักเขาเขารักเขา
เออ The Lord of the Ring
ผลงานชิ้นโบแดง
กลับ
กับ
Middle Earth นะฮะนี่
อืม กับแหวนของข้า
โรฮัน เย็ดเคโคตรเท่
ทู ดี ไหม
ทูดีครับ
เออ
เคนจิ คามิยามะ
All Middle-earth knows the tale of the
เอ อ
โอ้ยขนลุกเลย ว่ะ
War of the Ring. But two hundred years before that,
เพลงประกอบด้วยแหละ ที่สุดอะ The Lord of the Rings
โอ้ยขนลุกจริง
there was an older tale.
เป็น มหาสงครามเลยนะ The Lord of the Ring เนี่ย
เอ้ยเฮมแฮมเมอร์แฮนด์เว้ย
อืม
นี่ ท้องพระโรง
We come with an offer to strengthen Rohan. Hera, daughter of Helm, I, Wolf, seek your hand in marriage.
เชี่ย ขนลุกเลย ศาสตร์
Our fathers speak as if I were not even in the room. I do not want to marry you. You do not seek an alliance.
แหวนว่ะ
You seek a throne.
เอาซัดกันแล้ว
You will live to regret this, old man.
โอ้โห จะเฮมแฮมเมอร์แฮนด์ต่อยมันจะไปรอดได้ไงวะ
He's dead.
เป็นไง
อืม
With your life.
เคล็ดไง อ๋อ
The boy I knew would never wish for war.
ธันวาคม
The boy you knew is gone. Fire!
โห สร้างดราม่าใหม่ด้วย
Many of them.
เชี่ย
อืม
อืม
ช้าง
My king.
ทีเด็ดเลย
Of war. I'm the fastest rider you have.
โอ้โห
ไอ้ม้าสีขาวนี่ของไอ้ที่อันนั้นขี่ปะ
ไม่ใช่ มันเป็นประเทศที่เลี้ยงม้าเป็นหลัก
อืม
โหพญาอินทรี ช้าง
My joy.
โอ้คาเคน
You could rule the world.
เชดโดโคตรเท่
อ๋อ
ไอ้เชี่ยอนิเมะสัส
อืม
ๆมันขนลุกเลยอ่ะ
ลายเส้นญี่ปุ่นมากอะ
ก็คนญี่ปุ่นทำ
เออ
อุ้ยเท่
ดูหล่อ
เจดศึกแห่งโรฮิริมนะฮะ
ศึกแห่งแหวนนะ
ใครวะ
เออ
ธันวาคมนี้
เอ่อ The War of Rohirrim เนี่ยนะครับ มันเป็นหนึ่งในศึกที่เกิดขึ้นใน
ครับ
Middle Earth
อือหือ
ช่วงจริงๆ อ่า เรา เรา เราคุยกันยาวๆเลย เพราะว่าตัว
น่ะ
อืม
ตัว Lord of the Ring เนี่ย มัน
อืม
Middle Earth เนี่ย มันสามเล่มที่เราอ่านเนี่ย
อืมอืม
มันเป็นแค่ช่วงเดียวของสงครามแหวน แต่สงครามแหวนเนี่ยมันยาวกว่านั้น
อืม
ก็คือตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่ลอร์ดเอลรอนรวมพลไปถล่มมอร์ดอร์ไปฆ่าเซารอนตัดนิ้วได้
อืม
แล้วก็ทวดโคตรพ่อโคตรแม่ของอารากอนเก็บแหวนไปอะไรนั่นนะครับ
อืมอืมอืม อืมอืม
น่ะ
ซึ่งอันเนี้ย
อืมอืม
มันคือช่วง gap ระหว่างก่อนอ่า
part หนึ่งแค่นั้นเองเออ
ก่อนที่จะโฟโดได้แหวนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อา
อืมอืมอืม
คือเป็นช่วงที่เซารอนเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็โรฮิริม โรฮิริมเนี่ยเป็นช่วงที่เซารอนยังอยู่ด้วย หรือตายไปแล้วเนี่ย แถวๆเนี่ยมันก้ำกึ่ง
อ่าอ่า
ยัง
กันผมจำไม่ได้แล้ว
น่าจะยัง ยังอยู่อยู่
เพราะว่า
อืม
โรฮิริมเนี่ยมันเป็นชื่อของโรฮานครับ ถ้าใครดู Lord of the Ring โรฮานก็
อ่าอ่าอ่า
อา
คือเผ่าที่ขี่ม้า
อ่า
อ่า นึกออกไหม เผ่าที่ขี่ม้า แล้วก็มี มีเมืองที่ในภาคสองอ่ะ ที่เข้าไปอยู่ในป้อมอ่ะอ่า
อ๋อ อ่าที่ที่กษัตริย์โดน
อา
ใช่ใช่อ่านั่นแหละ
ครอบงำใช่ไหมอ่า
นั่นแหละอันนั้นคือเมืองโรฮันนะครับ
อ่าโอเคโอเค
แล้วก็ป้อมที่เข้าไปอยู่เรียกว่าป้อมเฮมดีฟ เฮมเนี่ยก็มาจากเนี่ยกษัตริย์ที่ชื่อเฮมแฮมเมอร์แฮน
อืม
คือเดี๋ยวพูดไปจะ spoil แต่ว่าถ้าเรื่องตามเนี้ยตอนจบเนี่ยมันจะค่อนข้าง
อ่า
tragic นิดหน่อย
อือฮึ
ซึ่งมันก็จะไปจบที่เฮมดีฟนั่นแหละ ก็คือเขาจะถูกปิดล้อมจนจนจบ
อ๋ออันนี้ที่คือ
สงครามอะไรอย่างเงี้ย อ่า ใช่แต่ดูจากภาพเนี่ย
เออ
คือใครชอบอนิเมะญี่ปุ่นต้องชอบแน่
อืม
นะครับ
อืม
เออ ภาพมันอันนี้ญี่ปุ่นมากนะเออ
ภาพเหมือนญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจริง ๆ อะ เป็นลายลายเส้นญี่ปุ่นเลยอะ
เออโอ้โหขนลุกเลย
คือเอาเอาเนื้อเรื่องของฮอลลีวูด
อา
ใช่ใช่เนื้อเรื่องของ
เอ่อมาตีความหมายใหม่
ของโทเคียนนะฮะ แต่คิดว่า
โดยใช้เป็นภาพการ์ตูน
แต่คิดว่าปีเตอร์แจ็คสันน่าจะปรับเยอะอยู่
แนวญี่ปุ่น อืม
เพราะว่า Lord of the Rings ที่เราดูเนี่ยมันปรับเยอะนะ
อือฮึ
บาง
อืม
อา
อันก็ไม่มีศึกหลังหลังจากจบแหวนเนี่ยมันมี part ที่โฟรโดกลับบ้านก็ไม่มี
อือฮึ
อา
นะครับซึ่งซึ่งเข้าใจได้นะ
อืม
มันมันเรื่องมันยาวมากนะ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้น่าดูใครที่เป็นแฟน
อืม
Middle Earth เนี่ยผมเป็นคนเสพ lore Middle Earth เนี่ยเมื่อกี้ดูไปขนลุกไป
เพิ่งดูครั้งแรกด้วยโอ้โฮ
ผมชอบมากเพิ่งดูครั้งแรก คือรู้สึกว่าโอ้ยเราเราเคยจินตนาการว่าเฮมแฮมเมอร์แฮนด์แม่งหน้าตาคนจะเป็นยังไงวะ
เออ
อา
ไอ้เหี้ยแม่งตรงเป๊ะเลย แต่ว่าถ้าใครอยากตามเรื่องพวกนี้มีหนังสือประมาณ สามสี่ เล่มที่คุณหาได้นะ
อืม
อืม
อ่ามี
อืม
Hobbit Lord of the Rings
อืม
อา
สามเล่มมี Silmaril เล่มหนึ่งนะครับ
อืมอืมอืม
มี Book of Hurin เอ่อ Hurin เอ่อ
อือฮึ
Hurin ตำนาน Hurin อันนี้มันแย่ที่หายเลย
อันนี้แปลไทยด้วยใช่ไหม
เออ
แปลไทยแปลนานมีบุ๊กแปลทุกทุกเล่มนะครับ
โอเค โอเค
ไปหาอ่านได้ น่าจะชอบกัน
อืมอืม
สนุกดี สนุกดี
เนี่ยแหละก็เดี๋ยวครั้งหน้าเผื่อมีโอกาสก็มาคุยกันยาวๆเลยตั้งแต่
โอเค ครั้งหน้า เออ ตั้งแต่เริ่มเลย ตั้งแต่กำเนิดเลย
<laughs>
โอ้โหเหี้ย
สามภาคเลยเหรอ
สามวันก็ไม่จบนะ
ตั้งแต่แต่กำ
เออพอเล่า
ยาวจัด
กำเนิด
ไปเรื่อยๆพอเรากลับไปดูแล้วเรามาเล่าภาพตามมัน
เออ
ใช่มันจะมัน
มันเหมือนย้อนเวลา
ใช่
จะนึกออกครับอ่า
หนังเรื่องนี้ประมาณ
โอ้ยนานแล้ว
สิบยี่สิบปีแล้วเนาะ
นานแล้วนานแล้ว
นานแล้วครับนานแล้ว
The Lord of the Ring นะครับ
สำหรับผมยังเป็นไตรภาคในดวงใจนะไตรภาคที่ดีที่สุดเสมอ
เออ
นี่
อ่ะครับรอติดตาม
ครับ
รอติดตามครับ
ในโรงภาพยนตร์นะครับผม
ครับ
ครับ
วันเดือนไหนก็เดี๋ยว
น่าจะ
นะ
ลองเช็คกันอีกทีหนึ่ง
ธันวาธันวา
ธันวา
โอเคครับผม The Lord of the Ring ครับ
ครับ